ล่าสุดสาวมือที่สามไม่ประสงค์ไกล่เกลี่ย จูนเพ็ญชุลี ปมฟ้องเรียกสิบล้าน ความคืบหน้าล่าสุดกรณีจูนเพ็ญชุลีหนูแก้วภรรยาของนักร้องดัง หนุ่มกะลา ยื่นฟ้องสาวมือที่สามเรียกค่าเสียหายสิบล้านบาท และมีนัดไกล่เกลี่ยกันที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลพบุรีในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ทว่าในวันนี้วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทนายพัฒน์ทนายความของจูนเผยว่าคู่กรณีไม่ประสงค์จะไกล่เกลี่ย ทนายพัฒน์ทนายความของจูนโพสต์แจ้งผ่านเฟซบุ๊กทนายเมียหลวงโทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สามศูนย์หนึ่ง สอง ระบุดังนี้ เนื่องจากพรุ่งนี้เป็นวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวัดนัดไกล่เกลี่ยคดีคุณจูน ในกรณีฟ้องเรียกค่าทดแทนจำนวน สิบ ล้านบาทจากบุคคลที่สาม แต่เนื่องจากทางบุคคลที่สามแจ้งว่าไม่ประสงค์ไกล่เกลี่ย ดังนั้นนัดไกล่เกลี่ยที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลพบุรีในวันพรุ่งนี้จึงใต้ องค์ยกเลิกไป สิทธิของจำเลย นัดต่อไปคือวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา เป็นนัดพร้อมเพื่อชี้สองสถานกำหนดแนวทางนำสืบหรือสืบพยานโจทก์ จึงประกาศให้ทุกคนทราบครับ และแม่จูนฝากขอบคุณทุกกำลังใจผ่านผม มาฝากทุกท่านด้วยนะครับ เธอสบายดีและมีกำลังใจ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมเมียหลวงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแทงที่ไม่ต้องพยายาม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทนายชายพัฒน์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทนายเมียหลวงขอบคุณทนายเมียหลวงโทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สามศูนย์หนึ่งสอง